เงินสี่ด้านนะครับ สวัสดีครับ ผมเฮียแปะ Success Nonthachai Tanakampawn วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเงินสี่ด้านงานสี่แบบรายได้สี่ประเภทมาแบ่งปันกันนะครับ เงินสี่ด้านก็หมายถึงอะไรหมายถึงช่องทางหรือว่าแหล่งที่มาของรายได้จากสี่ช่องทางอันได้แก่เรามาดูกันนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งซ้ายจะเป็นเรียกว่า active income นะครับก็จะมี E E หมายความว่า employee มีรายได้จากงานที่ทำประจำ แล้วก็ S ก็คือ self employed เป็นพวกเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้านะครับ พวกนี้นะฮะ หมายความว่ารายได้เนี่ยรายได้เนี่ยมาจากแรงงานและเวลา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะขาดอิสระภาพนะฮะขาดอิสระขาดเวลาด้วยนะครับ รับค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนรายได้ตามตำแหน่งงานนะครับ แล้วก็ จ้างตัวเองทำงานนะครับ อย่างเป็นทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการนะทำธุรกิจส่วนตัวนะครับทำเองคิดเองนะครับ มาดูฝั่งขวาฝั่งขวาเรียกว่า passive income นะฮะตอนนี้นะครับ ก็จะมีรายได้จากธุรกิจส่วนตัวรวมถึงลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับเป็น business แล้วก็รายได้จากการลงทุนก็คือ investment นะครับฝั่งขวาเนี่ยเป็น passive income เนี่ยรายได้มาจากระบบระบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือมีเวลาแล้วก็มีอิสระภาพนะฮะ เราจะย้ายจากฝั่ง active income หรือฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา passive income เนี่ยก็คือว่าขอแนะนำนะให้คุณทำธุรกิจเครือข่าย เพราะอะไรเพราะธุรกิจเครือข่ายเนี่ยใช้เงินลงทุนต่ำนะฮะใช้เงินลงทุนต่ำกว่าธุรกิจอื่นเพียงแค่หลักร้อยหลักพันเท่านั้นเอง หรือไม่ก็หลักหมื่น ธุรกิจเครือข่ายสามารถสามารถทำรายได้ไม่จำกัดนะครับ สามารถมีรายได้แซงคนที่ทำมาก่อนได้ ธุรกิจเครือข่ายนะครับ สามารถทำแบบเต็มเวลาหรือนอกเวลาทำงานก็ได้นะครับ มีผู้ที่ทำงานแบบพาร์ทไทม์นะครับ ก็สามารถทำรายได้มากกว่าผู้ที่ทำงานประจำเยอะแยะเลยมากมายเลยทีเดียวนะครับ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคใช้ในชีวิตประจำวัน เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ ถ้าคุณเข้าใจธุรกิจเครือข่ายนะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ สินค้าต่างๆ ก็จะมีการเคลื่อนไหว ขณะที่ท่านสร้างธุรกิจอย่างถูกต้องนะครับ โดยการแบ่งปันให้กับเพื่อนของท่าน คนรู้จักคนในครอบครัว สินค้าที่เขาจำเป็นต้องใช้ต้องกินนะครับ เป็นพวกอาบน้ำล้างหน้าแปรงสีฟันทำความสะอาดบ้านต่างๆนะครับ ถ้าสนใจอยากมีรายได้แบบ passive income นะครับให้ทักมานะครับ เพราะว่าเรามีโค้ชเรามีพี่เลี้ยงเรามี upline เรามีระบบที่พร้อมจะช่วย ให้ท่านนะครับประสบความสำเร็จได้นะครับกับทักมานะครับเฮียแปะ Success Nonthachai Tanakampawn สวัสดีครับ